สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การผลิตสื่อภาพยนตร์สั้น โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์แห่งประเทศไทยจำนวน 12 คน และทีมนักประชาสัมพันธ์จากเขตพื้นที่การศึกษาส่วนหนึ่ง มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับผู้เข้ารับการอบรม ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-9 มกราคม 2558 ณ โรงแรมอเดรียติก พาเลซ กรุงเทพมหานคร การจัดอบรมครั้งนี้เป็นการเพิ่มทักษะ พัฒนาความรู้ความสามารถ ด้านการสร้างสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบภาพยนตร์สั้น สร้างแรงจูงใจให้นักเรียนและคุณครู ผลิตสื่อการเรียนรู้ และสร้างสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบภาพยนตร์สั้นที่มีคุณภาพ ผู้เข้ารับการอบรมประกอบไปด้วย ครู และนักเรียน ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนจากระดับภาค ซึ่งเป็นทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ 1 และรองชนะเลิศอันดับ 2 ภาคละ 12 ทีม ใน 4 ระดับคือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนมัธยมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในทีมประกอบด้วยครูผู้สอน 2 คน นักเรียน 5 คน จำนวนทั้งสิ้น 336 คน รวม 48 ทีม ที่จะเข้าร่วมแข่งขันในการประกวดภาพยนตร์สั้น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 64 ปีการศึกษา 2557 ณ อิมแพคเมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ทั้งนี้ หลังจากจบการอบรมแล้ว ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปยกระดับการเรียนรู้และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ ในการใช้หลักวิชาการทางด้านเทคโนโลยีสร้างสรรค์ และควบคุมกระบวนการผลิตสื่อการเรียนรู้ ในรูปแบบภาพยนตร์สั้น ตลอดจนสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอน สร้างสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา และเตรียมความพร้อมการแข่งขัน รวมถึงการมีเจตคติที่ดี และมองเห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ รองรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป